This gun is my perfect invention, Ironhide.
คิวผู้ที่อ้างว่า Autobot นิสัยดีทุกตัว แต่การกระทำของพวกเขากลับตรงกันข้าม ปรากฏตัวครั้งแรกใน Transformers Dark of the Moon สร้างปืนใหม่ให้กับ Ironhide และตายในศึกสุดท้ายที่มี Decepticon มากกว่า สามร้อย ชีวิต แต่กลับฆ่าได้แค่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์สูง สิบห้า ฟุต และทหารเพียงหยิบมือ ในเมื่อของเล่นเขาโดนยกเลิกไปใน wave ท้ายทำให้เป็นหนึ่งในตัวที่หายากเอาเรื่องมาในปีนี้เขาได้ถูกทำใหม่ในรอบทศวรรษ มาดูกันว่าตัวนี้จะทำได้ดีกว่าตัวเก่าหรือไม่ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว Transformers Studio Series Deluxe Class Q ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาคลิป มาดูกันที่กล่องหรือ packaging แบบใหม่ ที่เปลี่ยนไปเยอะมาก อย่างแรกเลยกับหน้าต่างมีพลาสติกแล้ว มันมีขนาดลีบ การจัดวางองค์ประกอบต่างๆ ก็ทำให้มันโล่งขึ้น แบบกล่อง Black Series กับ Marvel Legends ข้างกล่องก็สวยมาก แถมส่วนคำระบุขนาดก็เอาไปไว้ด้านที่คนไม่ต้องโชว์ และที่สำคัญตัวเลขไม่มีอีกต่อไป ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดีสำหรับสายเก็บกล่องที่ Number สามารถ trigger คุณได้ โดยรวมผมชอบดีไซน์ใหม่ของกล่องนะครับ เอาล่ะทีนี้มาเข้าถึงเนื้อหาคลิปกันมั่งดีกว่า ร่างหุ่นของคิวทำออกมาดี โดยเฉพาะส่วนหัวที่ได้รับอิทธิพลจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์น่าเกลียดแบบสไตล์สมจริง ถ้าสังเกตดีๆ แว่นตาของคิวทั้งสองข้างก็แตกต่างกัน ซึ่งตัวของเล่นก็ทำอย่างนั้นด้วยนะ บาดแผลตรงหน้าผากมีการลงสีตรงหนวด และส่วนผมยังเป็นสีฟ้าเมทัลลิก ช่วงลำตัวก็ทำรายละเอียดได้เหมือนในหนัง พวกเครื่องกลเข็มขัดนิรภัย gadget ต่างๆ สวยนะครับ แต่ปัญหาหลักคือมันไม่ลงสีมาเลย ลงแค่ชิ้นเกาะสีน้ำเงินตรงอกกับสีทองตรงเป้า สีเทาอ่อนตามตัวดูดี แต่มันมีมากเกินไป จนทำให้มันดูแย่ ภาพ render ด้านหลังกล่องสีดูดีมากสำหรับผม ตัวเก่ามันทำสีได้มีมิติมากกว่า ด้านหลังก็ลบเอาเรื่องการเก็บชิ้นส่วนทำให้นึกถึงโจ๊กที่เรียบง่ายกว่า ด้านข้างจุดกวงก็ยังใส่รายละเอียดเล็กน้อย เกาะไหล่มีความลกตามแบบในหนัง ผมอยากให้ล้อมันพับได้นะ ดูจากการแปลงร่างแล้วคงเป็นไปไม่ได้ ส่วนแขนก็มีกระจกรถติดเอาไว้ ซึ่งทำให้จัดท่าลำบากมาก กระโปรงเสื้อสามารถยกขึ้นลง ตอนเห็นภาพเมื่อช่วงเดือนตุลา ผมคิดว่าชิ้นที่ติดตรงเอวสามารถถอดออกมาได้ น่าเสียดาย ขามีเนื้อมีนวลจัดเก็บชิ้นส่วนได้ดีกว่าตัวเก่ามากๆ แต่ชิ้นนี้ตรงเท้างานเก่ากินขาดกว่า และแน่นอน การลงสีของแถมของคิวมีมาให้ค่อนข้างน้อย ในฐานะนักประดิษฐ์ของฝั่ง Autobot แค่สองชิ้น นั่นก็คือหอกกับปืนที่นำไปให้เขาถือ แต่เนื่องจากรูที่ใส่มันปิดเอาไว้ทำให้ใส่ปืนเข้าไปไม่สุด นำทั้งสองอย่างนี้ไปติดที่หลังเขาแบบนี้ ถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้า น่าผิดหวัง เพราะตัวนั้นให้ของแถมเยอะกว่าเป็นเท่าตัว หรือไม่ก็เอาปืนของไอรอนไฮในภาคสามแถมมาให้ ผมว่าโอเคเลยนะ จุดขยับของคิ้วก็เยอะเอาเรื่อง อย่างหัวเป็น ball joint ไหล่ยกขึ้น หมุน biceps หมุนได้ ศอกยก หมุน แขนยกเข้า ขายกขึ้น เมื่อยกลง อาจติดเคเบิลด้านหลัง อาได้เยอะ ต้นขาหมุน เข่ายก เท้ายกเข้า และเลื่อนไปมา เขาขาดจุดขยับอย่างเอวกับข้อมือหมุนไม่ได้ หรือต่อให้มันหมุนได้ก็อาจติดกับชิ้นส่วนอื่นๆ ที่ผมชอบคือส่วนขามันอิสระมากขึ้น ทำให้จัดท่าโพสได้ดี แต่ก็เจอปัญหาอย่างความหลวมของตัวหุ่น ที่ตอนผมแกะมาเล่นครั้งแรก มันหลวมคากล่องเลย ขนาดของคิ้วสูงอยู่ที่ ห้า นิ้ว เมื่อเอาไปเทียบกับ Autobot ตัวอื่นๆ สเกลสามารถเล่นเข้าพวกกันได้อย่างลงตัว และก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นรายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime แล้วก็สมาชิก Autobot ตัวอื่นๆในภาค สาม อย่าง Bee Ratchet Ironhide Dino Sideswipe Roadbuster Leadfoot Topspin และ Sentinel Prime สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอย่าง Wheeljack จากภาค Rise of the Beast หากใครสงสัยว่าทำไมคิวชื่อกล่องถึงเขียนว่า Wheeljack ทีมงานตั้งใจทำให้แฟนๆ สับสนกับชื่อของเขา ซึ่งอันที่จริงแล้วคิวเป็นชื่อเล่นของ Wheeljack ในภาค สาม แล้วก็มาถึงช่วงการแปลงร่าง การแปลงร่างมีความซับซ้อนอยู่ในระดับหนึ่งเลย ถ้าแปลงเขาจากรถเป็นหุ่นจะมีปัญหานิดหน่อย อย่างตอนแงะเท้าออกมาต้องออกแรงเยอะพอสมควร หรือการเก็บเป้ด้านหลัง หากพับผิดวิธีชิ้นส่วนนี้ก็จะหลุดออกมา ร่างรถของเขาคือ Mercedes-Benz อี ห้าร้อยห้าสิบ ที่ได้ลิขสิทธิ์ โดยตัวรถก็ถอดแบบได้เหมือนมาก หน้ารถมีโลโก้เบนซ์ หลังคารถเป็นการลงสีให้เข้ากับชิ้นพลาสติกได้เนียน หากใครสงสัยว่าทำไมร่างหุ่นคิ้วถึงลงสีน้อย นี่ครับ นี่ครับ คือคำตอบ ถ้าให้ผมติคงมีแค่ชิ้นส่วนหุ่นยนต์ตรงนี้กับที่จับประตูไม่ได้ลงสีเงินมานำอาวุธของเขามาติดตรงข้างรถด้านซ้าย และบนพื้นได้ลื่นเพราะล้อติดหมุด แถมลงสีเงินไว้อีกด้วย แล้วก็เปรียบเทียบขนาดอีกเช่นเคยครับ Wolverine Ahsoka Watson Optimus สมาชิก Autobot ตัวอื่นๆในภาค สาม Bumblebee Ratchet Ironhide ไซส์ไวดีโน่โรดบัสเตอร์ลีดฟุตท็อปสปินเซนติเนลพามซาเวฟที่เป็นรถยี่ห้อเดียวกัน สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด พราโบ นี่คือหนึ่งในหุ่นที่ผมตั้งตารอมากที่สุดของปีนี้ ตั้งแต่ได้ยิน leak ว่าจะมีเขาอยู่ใน list เห็นภาพ render ที่คนถ่ายตอนเดือนตุลา ก็ทำผม hype เข้าไปอีก ผมตื่นเต้นมากกว่าเห็นภาพออปติมัสร่างอัศวิน หรือพวกเหล่า สิบสาม Prime และแก๊งคอมไบเนอร์ ส่วนหนึ่งก็เพราะผมจะได้ปิดแก๊งพวก Autobot ภาค หนึ่งถึงสาม ของงาน Studio Series แล้ว ขาดแค่คิ้วตัวเดียว ส่วนแฟซ่าผมไม่หวังแล้วจริงๆ แล้วพอมากลางเดือนแรกของปีที่ได้เห็นภาพของจริง ยังพอดูได้ จนมาถึงวันที่ผมได้จับเล่นจริงๆ ก็รู้สึกผิดหวังนิดหน่อย คือก็ไม่ได้คาดหวังให้มันงานเทพแบบ concept art Megatron อะไรขนาดนั้น ขอแค่ให้มันจับเล่นแล้วรู้สึกสนุก แต่ตัวนี้กลับไม่มีสิ่งนั้นเลย มันไปไม่สุด จุดขยับก็น้อย หุ่นโคตรหลวม มีเพียงแค่ร่างรถที่ผมรู้สึกว่าดีจริงๆ เมื่อเทียบกับตัวเก่าที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อ เจ็ด เดือนก่อน ผมมองว่า Studio Series ทำรูปร่างได้ดีกว่า แต่กลับกันงานเก่าก็ลงสีได้สวยกว่า ถ้าใครไม่ใช่สายเก็บหุ่นเบให้ครบในภาคใดภาคหนึ่ง ผมว่ารอเซลล์ดีกว่า แถม Studio Series wave นี้ก็เข้าห้างบ้านเราด้วยนะ ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Studio Series Wheeljack หรืออีกชื่อคิว โดยผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็นเนื้อหาคณิตในม.ปลายเต็ม สิบ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Transformers Studio Series Deluxe Class Q ขอขอบคุณเหล่า Supporter Membership ที่น่ารักทุกๆคน ถึงแม้ผมจะไม่ได้อัพคลิปถี่มากเพราะติดเรื่องมหาลัย แต่พวกคุณก็ยังคอยสนับสนุนผมอยู่เรื่อยมา และที่สำคัญ ตอนนี้ผมได้เปิดเพจ Facebook เป็นของตัวเอง เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง ถ้าหากใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับ หากใครยังไม่เคยเห็นงานเก่าของคิวก็เชิญคลิกเข้าไปดูเลยสิครับ